สดุดีวันที่ 3 มิถุนายน เทวาดล องค์ราชินีศรีสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา น้อมหทัย รวมดวงใจถวายพระพรชัยมงคล สรรพสิ่งสมมุ่งหมายไทยประสงค์ เกียรติยิ่งยงสถิตมั่นบันดาลผล คู่พระบารมีภูลพิพัฒน์จรัสดล ยืนนานพระชน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายศักดาสัจมิตรประธานชมรมสันติสุขไทยอินเดียและคณะ